มาจ้ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้กินจากจาก
จาก packaging
แพ็กเกจ จริง
คือรอมานานโหยมากพูดเลย
แล้วหมดไปเป็นอาทิตย์แล้วด้วย
พอดีเลย
พอ เอสชัวเสร็จใช่ไหมคะ เราก็สามารถ
กินหมูปิ้งมาเฟีย
หมูปิ้งโกเป็กมาเฟียได้
สบาย เพราะว่า มันก็ไม่ต้องเอาออก เนื่องจากว่าเดี๋ยวเอสชัวเนี่ย เขาจะไปลวก ลวกมัน แล้วเขาก็นำพาออกมา ถ้าเกิดคุณผู้ชมกล้าพอหันไปดู เราก็จะเห็นว่า อุ๊ยมันมี เป็นไข่ไข่เนาะ ลูกป่องลูกป่องอยู่ ขออภัยถ้าเกิดทานข้าวอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงที่สำคัญที่ชอบก็คือว่า มันรู้สึกร่างกายมัน มันกระชับอะ
มัน firm เนาะ
อืม
firm มาก
แล้วมันไม่ คือมันไม่โหยอ่ะมันไม่ <coughs> คือมันไม่แบบระหว่างวันฉันอยากจะกินของหวานระหว่างวันฉันอยากจะกินของว่างอะไรเงี้ยกระทั่งมื้อหลักอ่ะ กินได้มื้อละประมาณหิวนะคะ กินก็ประมาณแบบพอชั่นเล็กๆแล้วก็พอละ